ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อู๋นะคะ แพทย์หญิง Supassara.mutanon ค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี่อู๋จะมารีวิวมหากาพย์การเรียนแพทย์ที่จีนของทุกมอเลยนะคะ วันนี้เป็นคิวของมหาลัยหนานจิงนั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องๆคนไหนเล็งมหาลัยนี้ไว้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปรีวิวอย่างละเอียดยิบเหมือนเดิมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสวิทย์นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาชั้นปีที่ 2 ระดับการศึกษาป.ตรีอยู่ที่มหาลัยแพทย์ที่จีนนะครับ ที่ Nanjing Medical University ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้เรียนแพทย์แผนจีนมาก่อนนะครับ แล้วก็ทางมหาลัยที่ไทยเนี่ยเขาได้ทำ MOU กับ ที่จีนไว้ก็คือมหาลัยแพทย์แผนจีนที่นี่ไว้ แล้วเรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนการศึกษาที่นี่ประมาณปีหนึ่ง ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะมาเรียนต่อแพทย์เนี่ย ก็เลยอยากจะกลับมาเรียนที่หนานจิงหนึ่งเลยคือ มันมีความสะดวก เพราะว่าเรารู้เส้นทางทุกอย่างแล้ว เรารู้ ไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตที่นี่แล้วว่าเราจะทำยังไงปรับตัวยังไง แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ เรา ทราบอยู่แล้วว่าเราจะต้อง ปรับตรงไหนได้บ้าง ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเลือกกลับมาเรียนที่เมืองหนานจิงอีกทีนึง ในช่วงการเรียนเนี่ย มันจะค่อนข้างแตกต่างจากที่ไทยนะคะคือที่ไทยมันจะเป็น 3 เทอมเนาะมีเทอม S ก็คือ Summer เทอม 1 แล้วก็เทอม 2 แต่ว่าที่จีนจะไม่มีเทอม Summer ก็จะมีแค่เทอม 1 เทอม 2 ใช้เวลาประมาณ ต่อเทอมเนี่ยประมาณ 4 เดือน หน่อยๆ4 เดือนเศษๆประมาณนั้นนะครับแล้วก็การเรียนที่เนี่ยมันจะไม่มีสอบ midterm อันนี้จะต้องรู้เลยว่ามันไม่มี midterm คือสอบทีเดียวก็คือ Final Exam อย่างเดียว ซึ่ง จะมีคะแนนเก็บแค่เล็กน้อยนะครับ แล้วแต่วิชา วิชาแต่ละคนก็จะเก็บคะแนนเก็บไม่เท่ากัน แต่ส่วนมากก็จะประมาณ 30 หรือ 20 คะแนนที่เหลือเราจะต้องไปเก็บเอาในข้อสอบเอา นะครับ ซึ่งความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเราเรียนทุกตัวภายใน 4 เดือน ก็คือหนังสือหนึ่งเล่มใหญ่ๆ เราจะต้องมาสอบทีเดียวคือ Final Exam หลายตัวอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นความเหนื่อยของการเรียนที่จีนอีกทีนึง <laughs> นะครับ ก็ต้องสู้ๆ <laughs> แล้วก็วิธีแก้ถ้าเราอยากสอบผ่านก็คือจะต้องเริ่มอ่านตั้งแต่วันแรกที่เรียนเลย ก็คือสรุปตั้งแต่วันแรกที่เราเรียน ก็จะเป็นคนจีนนี่แหละครับที่มาสอนจะเป็นคนจีนอาจารย์จีนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าเขาก็จะมีไปเรียนต่อต่างประเทศกลับมาแล้วก็มาสอนที่จีนอีกทีนึงสามารถพูดภาษาอังกฤษได้แต่ภาษาอังกฤษก็จะเป็นสำเนียงจีนที่ไม่ค่อยชัด ประมาณนั้นครับแต่ว่าก็ยังพอฟังออก เนื่องจากเรามาเรียนที่จีนใช่ไหมครับภาษาจีนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากในการใช้ชีวิต เราจะต้องได้ภาษาจีนในหลักสูตรของมหาลัยที่หนันจิงเนี่ยครับ ก็จะมีการบังคับให้นักศึกษาเนี่ยต้องเรียนภาษาจีนเทอม1กับเทอม2เป็น Basic Chinese นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ China Profile ในเทอม1ของปี1เกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมต่างๆของเมืองหนานจิงของคนจีนประเทศจีน เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Python อันนี้เขาบังคับให้เราต้องเรียนในหลักสูตร มันจะเป็นเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในภาษา Python นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทราบเลยถ้าจะมาเรียนที่มหาลัย Nanjing Medical University นะครับ คือนอกจากชั่วโมงเรียนปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องมีชั่วโมงเรียนเพิ่ม ก็คือ elective class คือเขาจะให้เราเลือก อย่างน้อยเนี่ยก่อนจบเราต้องเลือกมา2ตัว ซึ่งมันจะเป็นคาบช่วงมืดนะครับ ช่วงเย็นก็คือ หลังช่วง6โมงถึง2ทุ่มประมาณนี้ อย่างที่พูดไปว่ามันมี elective class ใช่ไหมครับ เราจะต้องจัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็ดูตารางด้วยว่า มันสามารถลงตัวนั้นได้ไหมนะครับ คือยังไงเราก็ต้อง ทำให้มันจบก่อนเราเรียนจบนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่มีสิทธิ์รับ ใบจบ แล้วก็มันก็จะค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าเราจะต้องเรียนภาคค่ำไงครับ แล้ววันต่อมามันก็จะต้องเรียนตอนเช้าอีกทีนึงประมาณช่วง8โมงหรือว่า9โมงประมาณนี้ อีกหนึ่งอย่างก็คือทางมหาลัยที่จีนนะครับของที่หนานจิงอ่ะเขาจะให้นักศึกษาเนี่ยทุกคนจะต้องสอบ HSK ระดับ4ให้ได้ก่อนปี4ไม่งั้นก็จะไม่มีสิทธิ์เลือกโรงพยาบาลหรือว่าต่อในชั้นปีที่4ครับ ในการเรียนของปี1เทอม1ก็จะมี วิชาไม่เยอะมากครับก็จะมีไม่กี่ตัวมีภาษาจีน เกี่ยวกับชีวิตประจำวันภาษาจีน1มีเคมี แล้วก็มี Python China Profile ประมาณนี้ครับเคมีจะมีบางส่วนที่คล้ายคลึงกับ ของม.ปลายแต่ว่าอีกครึ่งนึงครึ่งหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างยากมากขึ้นมันจะมีการผสมผสานระหว่างเคมีกับฟิสิกส์ ทฤษฎีต่างๆเนี่ยครับพวก คลื่น ก็จะมาอยู่ในเคมีด้วยแล้วก็พวกโครงสร้างอะตอมที่ เป็นออร์บิทัลต่างๆก็จะเรียนลึกมากขึ้นจะเป็นฟิสิกส์ควอนตัมอีกทีนึงครับ ส่วนเทอม2ของปี1เนี่ยมันจะมีความยากมากขึ้นแล้วก็ ตัวที่เราจะต้องเรียนเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วยหนึ่งเลยคือจะมีแคลคูลัส ไอตัวแคลคูลัสเนี่ยถ้าเราได้จากม.ปลายเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับก็คือคล้ายๆกันไม่ได้ยากมากแต่ว่าตัวที่ยากขึ้นมาคือฟิสิกส์การแพทย์อันนี้จะมีความยากขึ้นมาจากม.ปลายนิดหน่อยแต่ก็จะมีบางส่วนที่เอาความรู้จากชั้นม.ปลายม.4 ม.5 เนี่ยมาใช้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มี Organic Chemistry อันนี้จะเกี่ยวกับพวก orchem ต่างๆ คล้ายๆกับม.ปลาย แต่ว่าจะมีความลึกมากขึ้น จะมีพวกเกี่ยวกับการเตรียมสาร Organic Chemistry แล้วก็มีปฏิกิริยาต่างๆ ที่เราจะต้องจำให้ได้ แล้วก็ยากครับ ค่อนข้างเยอะ ส่วนชั้นปีที่ 2 ในเทอมแรกเนี่ย ที่ผ่านมาก็จะมี Systemic Anatomy เราจะเรียนเกี่ยวกับ Anatomy พวกระบบต่างๆ ทุกส่วนของร่างกายนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะไม่ได้ผ่านะครับ เราจะแบ่งแยก Anatomy เป็น 2 เทอม คือเทอมแรกเรียนทฤษฎีกับระบบให้เข้าใจก่อน ส่วนเทอม 2 เนี่ย เราก็จะยังเรียน Anatomy เหมือนกัน แต่จะเป็นการผ่าอาจารย์ใหญ่ ก็คือเอาความรู้จากปีเทอม 1 มาใช้ต่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็มี Histology กับ Cell Biology Histo กับ Cell Bio เนี่ยคือจะเรียนคู่กัน Histology จะเป็นเกี่ยวกับการดูเซลล์ของร่างกายทุกส่วน ว่ามีลักษณะ morphology เป็นยังไง ประมาณนี้ครับ ส่วน Cell Biology เนี่ยคือจะเรียนเกี่ยวกับกลไกการทำงานของเซลล์ต่างๆ เช่นการเคลื่อนที่ของเซลล์ พวกการ copy DNA อะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างลึกขึ้นกว่าม.ปลายเยอะครับ จะยากขึ้นมาหน่อยนึง ปี 2 ก็ยังคงมีเรียนภาษาจีนนะครับ แต่ภาษาจีนมันจะไม่ใช่basic แล้ว มันจะเป็นmedical Chinese ก็คือเกี่ยวกับศัพท์แพทย์ ซึ่งมันจะต้องปูทางไปยังปี 3 เราจะต้องใช้ศัพท์แพทย์มากขึ้น ด้วยความที่ว่าเราเรียนที่จีนนะครับ เราจะต้องจำศัพท์แพทย์เป็นภาษาจีนด้วยเวลาเราขึ้นวอร์ดอย่างเงี้ย ก็ต้องคุยกับคนไข้ใช่ไหมครับ มันก็จะเหมือนเป็นการปูทางให้เราไปใช้ในอนาคตอีกทีหนึ่ง ส่วนเทอม 2 ของปี 2 เราจะเรียน Physiology ครับ เรียน Health Law คือกฎหมาย อันนี้จะเป็นกฎหมายนานาชาติที่เราจะต้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายแพทย์ต่างๆ ซึ่งที่ไทยก็ต้องเรียนเหมือนกัน แล้วก็มีAnatomy เหมือนที่พูดไปตอนต้นนะครับ แล้วก็มี Biochemistry อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ reaction ต่างๆ ในร่างกายของเราครับ ส่วนปี 3 ปี 4 อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจจากการที่ไปถามรุ่นพี่มาเขาบอกว่าช่วงปี 3 เนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าปีอื่น ถ้าเราผ่านปี 3 ได้เนี่ย ปีอื่นก็จะเบาลงมา แต่ว่าขณะเดียวกันคือยิ่งเราเรียนสูงมากขึ้น วิชาที่เราต้องลงก็จะมากขึ้นเหมือนกันค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่เราไป intern หรือว่าขึ้นวอร์ด แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของอาจารย์ด้วยว่าเราได้อาจารย์เป็นคนแบบไหน <laughs> ซึ่งแต่ละคนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันในการสอน บางคนก็จะแค่ให้เราเดินตาม แค่ให้เรายืนเฉยๆ บางคนก็จะถามเราบ้างว่า เราจะวินิจฉัยโรคคนไข้ยังไง ก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อาจารย์แบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ส่วนเรื่องหัตถการเนี่ย เท่าที่ได้ยินมาคือก็มีโอกาสได้ทำ แต่ว่าเราจะได้ทำแบบหัตถการเมื่อเราสามารถสื่อสารกับอาจารย์ได้ เพราะว่าอาจารย์ในโรงพยาบาลเขาจะไม่ค่อยพูดภาษาจีน คือเหมือนจะพูดไม่ได้ แล้วก็คนไข้เองก็เช่นกัน คือถ้าเราพูดภาษาจีนได้ก็มีโอกาสที่เราจะได้ทำหัตถการ มากขึ้นครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันสำคัญเรื่องของ HSK ที่เราจะต้องสอบ ครับ โดยรอบด้านก็ เต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็ภูเขาครับ เมืองก็สะอาด กว่าเมืองที่เคยไปหลายที่ แล้วก็มันจะมีความชื้นชื้นมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่ารอบข้างมันเป็นป่าใช่ไหมครับ เวลาหน้าหนาวเนี้ยก็จะหนาวมาก เพราะว่าจะเป็น ความหนาวบวกกับความชื้น ประมาณนี้ครับ คือถ้าใครไม่ชอบหนาวอะไรเงี้ย ก็อาจจะทนไม่ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะจัดสรร ทรัพยากรของเขายังไง ซึ่งมันไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าจะให้ระบุคร่าวๆประมาณ 20,000 อัพขึ้นไปครับ ถ้าจะอยู่ที่จีน เพราะว่าค่าใช้จ่ายของที่จีนเนี่ยมันค่อนข้างแพง แล้วก็เรทเงินของที่จีนกับไทยมันต่างกันนะครับ ของไทยประมาณ 1 ของจีนอาจจะประมาณ 4-5 มันเลยทำให้ข้าวของที่เนี่ยค่อนข้างสูง พวกแชมพูยาสระผมเนี่ยคือมีเหมือนกันแต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่าที่ไทยนิดหน่อย นะครับ พวกอาหารการกินก็ จะแพงกว่าที่ไทยด้วยความที่ว่ามันต้องแลกเงินเป็นเรทของจีนใช่ไหมครับ ค่าเงินก็จะสูงขึ้นก็จะแพงขึ้นมา ถ้าตกมื้อหนึ่งถ้าคร่าวๆก็ประมาณมื้อละ 25 หยวนถึง 40 หยวนประมาณนั้น ประมาณ 100-200 ประมาณนั้นครับ เรื่องความปลอดภัยของเมือง Nanjing ก็ ค่อนข้างเข้มครับ การเข้าออกแล้วก็ การใช้ชีวิตจะมี ตำรวจ คอยยืนเฝ้าอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ค่อนข้างอุ่นใจนิดนึง แต่ว่าใดๆก็คือไม่อยากให้วางใจเรื่องความปลอดภัยทุกที่มันก็ต้องดูจากตัวเองนะคะ เพราะว่า เราพึ่งคนอื่นไม่ได้ ก็คืออย่าไปไว้ใจ <laughs> เวลาข้ามถนนหรือว่าไฟแดงอย่างเงี้ย เห็นว่าเป็นไฟแดงก็ ให้เราหยุดดูก่อนว่ามันจะมีรถ เร็วไงครับ แล้วเขาอาจจะเบรกไม่ทันแล้ว คือคนที่เนี่ยขับรถค่อนข้างเร็วมาก ขนาดอยู่ในมอเนี่ยก็จะมี คนที่ขับรถเร็วมาก ซึ่งค่อนข้างอันตราย เราอาจจะต้องระวังเอง เท่าที่ถามอาจารย์ที่ปรึกษามาตอนนี้คือเขาระบุว่า เราไม่สามารถ มาทำงานที่จีนได้ครับคือกฎหมายของจีนไม่อนุญาตให้คนต่างชาติ ที่เป็นแพทย์มาทำงานที่นี่ได้เขาจะเอาแค่คนจีนเท่านั้น ดังนั้นเราเลยต้องไปสอบ ใบประกอบที่ไทย แล้วก็ทำงานที่ไทยครับหรือว่าเราอาจจะไป สอบที่อื่นได้ในต่างประเทศพวก อเมริกาหรือแคนาดาอย่างเงี้ยอาจจะได้แต่ว่าเราก็ต้องไปสอบ ใบประกอบของเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกันครับ ข้อดีของมหาลัย Nanjing Medical University เนี่ย คือหนึ่งเลยคือเรื่องเทคโนโลยีในการเรียน เวลาเข้าแลบอย่างเงี้ยครับก็จะ มีกล้องให้เป็นคนต่อคนเลยมีเพียงพอสำหรับทุกคนแล้วก็เทคโนโลยีค่อนข้างจะ ทันสมัยกว่าที่ไทย เรื่อง ข้อเสียเนี่ย ที่เห็นหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของการเรียนกับระบบการเรียนที่บอกไปตอนต้นว่าเราจะต้องเรียน วิชาเลือก elective ในช่วงภาคค่ำ6โมงถึง2ทุ่มเนี่ยครับก็จะทำให้ เราค่อนข้างเหนื่อยคือเราจะไม่ค่อยมีเวลาในการ ทวนหรือว่าอ่านหนังสือล่วงหน้าเพราะว่ามันจะทับกันนะครับเหมือนเราเรียนช่วงเช้า ช่วงบ่ายแล้วก็ต้องไปเรียนช่วงกลางคืนอีกทีนึงแล้วก็อีกข้อนึงข้อเสียของที่หนานจิงที่มหาลัยนี้เนี่ยคือ เรื่องของการสอบทีเดียว Final Exam ถ้าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือมันเป็นทุกที่ค่ะคือมหาลัยแพทย์แผนจีนที่เคยเรียนมาก็ไม่มี midterm มีแค่สอบ Final แล้วคะแนนผ่านเกณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นอิงเกณฑ์ก็คือสอบได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น เกณฑ์ขั้นต่ำที่เราจะผ่านคือ60คะแนนขึ้นไปนะคะ สิ่งที่จะบอกเลยอย่างแรกแล้วก็ ให้ทุกคนทำใจไว้ล่วงหน้าคือเราจะต้องเรียนภาษาจีนคือทุกม.ของที่จีนเนี่ยเขาจะบังคับเราเรียนภาษาจีนแล้วก็เรียนวิชา วัฒนธรรมของจีนพวก China Profile แล้วก็ Python ครับอันนี้เป็นกฎของกระทรวงศึกษาที่เราจะต้องเรียน ทุกที่ทุกมหาลัยครับยกเว้นอาจจะมีเรื่องของคนที่เรียนภาษา อะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องเรียนนะคะถ้าใครไม่ชอบภาษาจีนอันนี้ก็อาจจะอยู่ลำบากหน่อย เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษ นะครับแล้วถ้าเราพูดจีนไม่ได้การใช้ชีวิตก็ค่อนข้างลำบากมาก เหมือนจะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง การสั่งอาหารการ เดินทางเงี้ยก็จะลำบากเรื่องติดต่อเอกสารก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องรู้เลยว่าเราจะต้องทำเองไม่มีคนมาดำเนินการให้เช่นการทำวีซ่าตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่าการยื่นเอกสารต่างๆเนี่ยเราจะต้องเป็นคนทำเอง นะครับเนี่ยครับที่ รีวิวมาทั้งหมดก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ